ใครจะเป็นหนึ่งในแผ่นดินของพระเจ้า ถ้าพระเยซูบอกว่าคนแรกจะเป็นคนสุดท้าย คนสุดท้ายจะเป็นคนแรก การเป็นคนสุดท้ายเกิดขึ้นได้อย่างไร เราไปดูกันครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life ผมมหาพร ชูเกียรติวงศ์กุล วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมมาระโกบทที่ เก้า ข้อ สามสิบถึงสามสิบเจ็ด ด้วยกันครับ
มาระโกบทที่เก้า ข้อสามสิบถึงสามสิบเจ็ด
พระองค์กับพวกสาวกเสด็จออกจากที่นั่นและเดินทางผ่านแคว้นกาลิลี แต่พระองค์ไม่ทรงประสงค์จะให้ใครรู้ เพราะว่าพระองค์ทรงกำลังสอนสาวกของพระองค์ว่า บุตรมนุษย์จะถูกมอบไว้ในมือของคนทั้งหลาย และพวกเขาจะฆ่าท่าน หลังจากถูกประหารแล้วสามวัน ท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่ แต่พวกสาวกไม่เข้าใจถ้อยคำนี้ และไม่กล้าทูลถามพระองค์ พระองค์จึงเสด็จมายังเมืองคาเปอรนาอุม และเมื่อเข้าไปในบ้านแล้ว พระองค์ตรัสถามพวกสาวกว่า ระหว่างทางพวกท่านโต้แย้งกันเรื่องอะไร พวกสาวกก็นิ่งอยู่ เพราะในระหว่างทางพวกเขาเถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่กว่ากัน เมื่อพระองค์ทรงนั่งลงแล้ว ทรงเรียกสาวกสิบสองคนนั้นมา และตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครต้องการจะเป็นคนแรก ก็ให้คนนั้นเป็นคนสุดท้าย และเป็นคนปรนนิบัติคนทั้งหลาย แล้วพระองค์จึงทรงเอาเด็กเล็กๆคนหนึ่ง มายืนท่ามกลางพวกสาวก และทรงอุ้มเด็กคนนั้นไว้ ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ใครก็ตามที่ยอมรับเด็กเล็กๆเช่นนี้คนหนึ่งในนามของเรา คนนั้นยอมรับเรา และใครก็ตามที่ยอมรับเรา คนนั้นก็ไม่เพียงแต่ยอมรับเราเท่านั้น แต่ยอมรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาด้วย
พระเยซูคริสต์กำลังสอนเราเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ในสายตาของพระเจ้า ขณะที่สาวกมีความคิดว่าคนที่หนึ่งจะต้องเป็นคนแบบไหน ซึ่งวิธีหาคำตอบนี้ก็คงไม่ต่างจากเราเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราคงจะคิดว่าคนที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถ มีความรับผิดชอบดีนะ คนเหล่านี้เนี่ยสมควรที่จะเป็นที่หนึ่ง แต่พระเยซูได้ให้ความเข้าใจกับพวกเขาใหม่ว่าความยิ่งใหญ่ในแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร สิ่งที่น่าสนใจคือพระเยซูไม่ได้บอกให้เขาเนี่ยเลิกที่จะอยากเป็นคนที่หนึ่ง นะแต่พระองค์ให้ความหมายใหม่ของการเป็นที่หนึ่งให้กับพวกเขา เพราะพระองค์เห็นว่านี่เป็นเรื่องที่ดีที่พวกเขาพยายามเป็นคนที่ดีเลิศนะครับ แต่เพราะเราเป็นคนบาปมาความพยายามไปถึงจุดนั้นเลยมีลักษณะของบาปติดมาด้วยนะพระเยซูจึงอยากที่จะสอนสาวกให้เป็นคนที่ดีเลิศในแบบของพระเจ้าในทางของพระองค์อย่างถูกต้อง และลักษณะของคนที่ดีเลิศนะพี่น้องครับ หน้าตาเป็นยังไง ยกตัวอย่าง ศิษยาภิบาล ความเป็นเลิศของเขาไม่ได้วัดตรงที่คริสตจักรของเขามีสมาชิกกี่คน ว่าเขาเขียนหนังสือไปกี่เล่มได้ไปเทศนา ใหญ่ๆกี่ครั้ง แต่เราสามารถดูว่าศิษยาภิบาลคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับการยกตัวเองขึ้นสูงได้ดีขนาดไหนทั้งๆที่เขาเนี่ยมีเกียรติมากมายดูว่าเขาถ่อมใจขนาดไหนเขาปรารถนาจะเสริมสร้างและเลี้ยงดูลูกแกะของพระเจ้ามากขนาดไหน เขาพร้อมจะส่งเสริมให้คนรอบตัวเนี่ยสูงขึ้นแม้เขาต้องเล็กลงหรือเปล่า เพราะพระเยซูบอกว่าคนที่จะเป็นที่หนึ่ง ต้องเป็นคนสุดท้ายก่อน และเป็นคนที่รับใช้ทุกคน พระองค์ก็เปลี่ยนภาพความยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราใหม่ว่านี่คือมาตรฐานในแผ่นดินของพระเจ้า แล้วพระเยซูก็เลือกที่จะใช้ภาพของเด็กๆทำไมพระเยซูถึงต้องใช้เด็กๆเป็นตัวอย่างให้กับเราสำหรับเรื่องนี้ครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกว่าเพราะเด็กๆไม่สามารถตอบแทนอะไรกับคุณได้ หลายครั้งเนี่ยเด็กๆก็ไม่มีคำพูดสวยๆที่จะมาชมคุณให้ใครฟัง เด็กๆไม่ทำแบบนั้นเขาไม่สนใจด้วยซ้ำในบางครั้งที่คุณทำดีกับเขา ฉะนั้นเด็กๆนี่แหละคือกลุ่มที่ดีมากที่เป็นกลุ่มที่จะมาวัดว่าคุณเป็นคนที่ดีเลิศหรือไม่ซึ่งเป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก แต่พระเยซูก็ไม่หยุดแค่นั้นครับ พระองค์ไม่ได้บอกให้สาวกรับใช้และยอมรับเด็กๆเพียงเพราะว่าพระองค์อยากให้เขาทำหรือว่ามันยาก นะพระองค์สอนให้เขาเนี่ยยอมรับเด็กๆในนามของพระองค์ ทำไมประโยคนี้ถึงมีความสำคัญ เมื่อเรามองมาในสังคมเราจะเห็นองค์กรมากมายใช่ไหมครับที่ ต้องการที่จะช่วยเหลือเด็กๆที่ขาดการดูแล นะครับเขาเข้าถึงเด็กๆเหล่านี้ได้อย่างดี เติมเต็มสิ่งที่ขัดสนให้แก่เขาซึ่งเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้ เป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วไปไม่ใช่คริสเตียนเขาก็ทำกันได้อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่คริสเตียนเท่านั้นทำแต่พระเยซูไม่ได้เรียกเราให้ทำตามอย่างโลกนี้สำหรับพระเยซูแล้วเนี่ยวิธีที่เราจะสามารถช่วยเด็กๆอย่างดีที่สุดไม่ใช่ทำเพราะเห็นแก่เขา ไม่ใช่ทำเพราะเห็นแก่อนาคตของชาติแต่ทำเพื่อเห็นแก่พระนามของพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า นี่คือการรับใช้เด็กๆอย่างดีที่สุด เป็นการอวยพรเด็กๆที่ดีที่สุดคือการสำแดงให้เขาเห็นว่าพระเจ้า เมื่ออยู่ในจุดศูนย์กลางของชีวิตแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือการสำแดงของพระเจ้าที่ชัดเจนมากๆให้กับเด็กๆทั้งหลายที่จะเห็นพระองค์ คือการรับใช้เขาเพราะเห็นแก่พระนามของพระคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องมาถามตัวเองดีไหมให้มาดูใจของเราว่า ในวันนี้เนี่ยเราทำเพื่อคนอื่น เราทำ ด้วยการด้วยความเสียสละด้วยอะไรบ้าง เราเสียสละเพื่อคำชม และเกียรติในโลกนี้ หรือเรากำลังไล่ตามพระเจ้าอย่างสุดกำลัง เราเลยเสียสละและรับใช้ผู้อื่น สิ่งที่เป็นคำตอบที่อยู่ในใจของเราพี่น้องครับพระเจ้ารู้เรารู้และผมก็เชื่อว่าคนอื่นก็รับรู้ได้เช่นกัน และว่าเรากำลังทำสิ่งดีๆเหล่านี้สิ่งที่สมควรเหล่านี้เนี่ย ไว้เพื่ออะไรเพื่อจะได้รับคำชม เพื่อจะได้บางสิ่งบางอย่างในโลกนี้หรือเราทำเพราะว่าเราปรารถนาที่จะเชื่อฟังและวิ่งหาพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ช่วยเราที่ตระหนักถึงสถานะใจของเราเสมอ ว่าณเวลานี้เรากำลังรับใช้พระองค์หรือเรากำลังรับใช้มนุษย์ นะขอพระเจ้าที่จะช่วยประคับประคองหัวใจของเราพี่น้องครับให้มั่นคงในทางของพระองค์ พระเยซูเลือกที่จะใช้เด็กๆใช้สิ่งนี้เพื่อที่จะสอนเราให้เราเห็นว่าการรับใช้นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่เราอยากจะเป็นคนที่ดีเลิศนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่าให้ความบาปของความทะเยอทะยานและการความปรารถนาที่จะได้รับเกียรติและคำสรรเสริญเนี่ยมาเป็นอุปสรรคที่เราจะวิ่งหาพระเจ้าและเติบโตในความสัมพันธ์กับพระองค์ นั้นในขณะที่สาวกกำลังเถียง ระหว่างกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งเราผมหวังว่าเราทุกคนจะเรียนรู้จากสิ่งนี้ที่พระเยซูได้สอนสาวกว่าเรายินดีที่จะรับใช้ทุกคนเพื่อเห็นแก่พระนามของพระเจ้าเพราะพระเจ้ามาเพื่อที่จะรับใช้เราก่อน เราอธิษฐานด้วยกันครับข้าพเจ้าเราสรรเสริญและขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้ ที่พระองค์สอนให้เราเห็นว่าการรับใช้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ การปฏิบัติผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าข้าแต่พระเจ้าคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการกระทำของเราหัวใจแห่งการรับใช้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นเราทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรขอพระเจ้าที่จะตรวจเช็คและตรวจสอบจิตใจของเราอยู่เสมอข้าแต่พระเจ้าให้เรารู้อย่างแน่ใจตลอดเวลาว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นเราทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า เราทำเพื่อคำสรรเสริญเยินยอของคนอื่น ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเรานั้นกลับใจใหม่ข้าแต่พระเจ้ารับใช้พระองค์ด้วยความปรารถนาเพราะพระองค์ทรงรักเราเปี่ยมด้วยพระคุณและการอวยพรที่มีในชีวิตของเรานั้นเป็นการตอบแทนการตอบสนองต่อพระคุณพระเจ้าเราถึงยินดีและอยากที่จะรับใช้พระองค์เติบโตข้าแต่พระเจ้าที่จะ ใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นขอพระองค์จะทรงนำชีวิตของเราต่อไปในทางนี้ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนถ้าพี่น้องชอบคลิปต่างๆจาก CGN THAI อยากเชิญชวนทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube และ Facebook ของ CGN THAI และสามารถแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันพระพรนะครับทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ